การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข แต่มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งชอบอวดเก่งอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง
เจ้าจิ้งจอกยืนบนตอไม้กลางป่า เอ่ยโอดเพื่อนๆว่า ไม่มีใครฉลาดกว่าฉันอีกแล้ว เพื่อนสัตว์ทั้งหลายมองด้วยความเบื่อหน่าย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเถียง
ทันใดนั้น นกฮูกเฒ่าผู้รอบรู้ก็บินลงมาจากกิ่งไม้สูง พร้อมกล่าวว่า จิ้งจอกเอ๋ย ความฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่การอวดรู้ แต่คือการรู้จักฟังและเรียนรู้ต่างหาก นกฮูกได้บอกกับหมาจิ้งจอกว่า ข้าจะพาเจ้าไปในที่แห่งหนึ่ง นกฮูกพาจิ้งจอกไปที่ลำธาร แล้วถามว่า เจ้าคิดว่าน้ำนี้มีค่าอย่างไรบ้าง จิ้งจอกรีบตอบว่า ก็เอาไว้ดื่มดับกระหายไง นกฮูกยิ้ม พลางอธิบายว่า น้ำนั้นไม่เพียงดับกระหาย แต่ยังทำให้ต้นไม้เติบโต ปลาได้อาศัย และสัตว์ทั้งป่าอยู่รอด
จากนั้นนกฮูกพาจิ้งจอกไปยังทุ่งหญ้า และถามว่า แล้วเจ้าคิดว่าหญ้ามีค่าอย่างไร จิ้งจอกตอบว่า ก็เอาไว้ให้กวางกับกระต่ายกินไง นกฮูกหัวเราะเบาๆ ก่อนจะบอกว่า ใช่แล้ว แต่หญ้ายังช่วยให้ดินแข็งแรง และปกป้องป่าไม่ให้ถูกน้ำพัดหายไปด้วย จิ้งจอกเริ่มเงียบลง และคิดตามอย่างจริงจัง
ในที่สุด จิ้งจอกก็เข้าใจว่า ความฉลาดไม่ใช่การพูดมากหรืออวดรู้ แต่คือการมองให้ลึก คิดให้กว้าง และเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว สัตว์ทั้งป่าจึงยอมรับ และจิ้งจอกเองก็กลายเป็นเพื่อนที่น่ารักขึ้นกว่าเดิม จากนั้นจิ้งจอกได้พูดขึ้นว่า ขอบคุณที่สอนให้ข้าเข้าใจ
บทสรุปข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฉลาดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การอวดรู้ แต่คือการเปิดใจเรียนรู้ และเคารพคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว
จากนั้นพวกเขาจึงพากันร้องเพลง เต้นด้วยกันอย่างเบิกบาน
เขียวสดใสดวงดาวข้างกาย สัตว์น้อยมากมายออกมาเต้นรำกระรอกกระรอกน้อย กระโดดไปมากางหางปูปูเต้นลำเหมือนเสือน เต้น นกผู้ฮ้อง ฮ้องเสียงดัง ยกปีกขึ้นลงเต้นลำแนวใหม่ เมื่อนี้สุขใจพากันเต้นลำ จังหวะดังลั่น ม่วนกันทั้งป่า ให้มาจิ้งจอกกระโดดสายหาง ให้กระต่ายน้อยโดดดึงไม่พัก ปกปกกวางน้อยย่างเดินงามสง่ามารวมกันเต้นลำฮ้องดังอ้อยม่วนแค่เด้อ หมู่สัตว์พากัน เต้นลำกลางดง เสียงกลองเสียงโกลมมวนดังทั่วไทย จับมือกันไว้ หมุนไปหมุนมา เต้นลำคือว่างานบุญบ้านเฮา เมื่อนี้สุขใจ พากันเสียงดังยกปีกขึ้นลงเต้นลำแนวใหม่ เมื่อนี้สุขใจพากันเต้นลำจังหวะดังลั่นมวนกันคักคอยมวนนั้นไหลเดินดัง